จุ๊บปลาดีๆจุ๊บปลาก่อนใครจะกินแมมจุ๊บปลาเร็ว
ใครจะกินไหมจุ๊บปาก
ใครกินแมมจุ๊บปลาก่อนจุ๊บปลาทีนึง
จุ๊บปากทีนึง
อ่ะจุ๊จ้าจุ๊จ้าจุ๊จ้า
จุ๊บ จ้าจ้า
พูดจ้าด้วย โอเคจ้า
โอเคเอาจุ๊บปากทีนึงทีนึง
จุ๊บปลาอีกทีนึงจุ๊บปลาอีกทีนึงจ้าจ้าแล้วค่ะ
สุดท้ายสุดท้ายแล้วค่ะ
ทำบ่อยมากจะไม่อยากทำเริ่มหนวด
เมื่อกี้จ้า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 เลย
แก้มปลาปลาเปียกยัง
เปียกแล้วแก้มเปียกเมื่อกี้สามสี่ปืดแล้วเมื่อกี้
โอ้ยหิวแหม่มมาก โอ้ย
นั่งกินดีจบนั่งกินดี
นั่ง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 คนสวยนั่ง
นั่งกินดีค่ะ
โอ
เกียด้
ยกินแม่มนอนเหรอคะ
ดูพุงดูพุงดูพุงสิคุณแม่ดูพุงสิ
ขอดูพุงหน่อย
ว่าเด็กคนนี้พุงโตไหม
โอ้พุงก็ชิลา พุงก็ชิลา พุงก็ชิลาอุ้ยพุงกลมเหรอเลย
พุงโตกิ๊ก
ไอ้พุงกลมเหรอคะ
กินข้าวเก่งกินนมเก่งค่ะ
กินข้าวก็เก่งกินนมก็เก่ง น่ารักให้ปลาจุ๊บทีหนึ่งได้ไหมให้ปลาจุ๊บแก้มหน่อยให้ปลาจุ๊บแก้ม
ไปจุ๊บหน่อย
โอ้ยชื่นใจไหม
อื มหอมหวาน
ชื่นใจไหมคะ หอมหวานชื่นใจเหรอ
หอมหวานชื่นใจ
เอาอะไรคะ
เอาปัดปัดปัดค่ะ
เอาแชมบักเหรอคะ เอาให้ปลาเร็ว
มานั่ง มานั่งกินนี่ลงมาเอามาปลาปลาทาให้ปลาทาให้มา
อ๋อพ่อพ่อบอกว่าหอมอืมพูดว่าหอมก็เลยไปเอาแชมบัก
หอม พูดว่าหอมก็เลยเอาดมมาให้หอมมาปลาปลาทายาให้มา
โอ้ยหอมหอมมาก
เกิด ไม่นอนค่ะไม่นอนค่ะแล้วนอนแล้วนอนได้ครับ
ไม่นอนค่ะเดี๋ยว ไปนอนตรงนี้นอนตรงนี้ลูก
แล้วนั่งตรงนี้ตรงนี้ค่ะนั่งตรงนี้ค่ะ
อืมนั่งตรงนี้แล้วจะได้เอนได้ค่ะ
นั่งกินตรงนี้ นะ
ไปเร็วไปเร็ว
นั่งนี่ค่ะนั่งนี่ค่ะ
ไปค่ะคนดีค่ะ
เดี๋ยวป้าจัดให้
โอ้นี่ไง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 ทำได้แล้วทำได้แล้ว
ไม
ควบคุมไม่ได้
่
ควบคุมไม่ได้คนเนี้ย
โอ้หิวมากไม่ไม่ยอมนั่นเลย
ไม่ยอมปล่อยเลย
ไม่ยอมปล่อยเลยเอาป้าป้าจัดให้เอาไปลึกไปลึก เกลียด
เก่งจังเลย
ได้กินต่อเนื่อง
ถ้าปล่อยแล้วไม่กินเลยนะคนเนี้ย
อืม
เล่นหลอดอย่างเดียว
แล้วป้าป้าป้าเอียงให้ก่อนป้าเอียงให้ก่อน
ไหนดูพุงก็อดซิลล่าหน่อยพุงก็อดซิลล่าอีกทีนึง
ขอดูพูอีกทีดิพูอีกที
ดูพุงก็อดซิลล่าอีกทีนึงโอ้ว้าวโอ้ ว้าว
อายอาย
อายรู้จักอายไหม
อาย
เขินพุงเขินพุงกลมเหรอคะ โอ้
โอ้โหกินเก่งมาก
ยเก่งอะไรขนาดนั้น มาหอมแก้มปลาอีกได้มาหอมแก้มปลาอีก
ลองแก้มมานะ
หอมแก้มปลาหน่อย ไม่โอ้ย
ใครจะดมหอมๆบ้างใครจะดมหอมๆบ้าง มามาหอมแก้มปลาก่อน มาเลย
มาเร็วมาหาปลาก่อนเร็ว
มาเร็วไปเร็ว ใครจะเอาไดโน มาหอมแก้มปลาก่อนรักไดโนนะ มาหอมแก้มปลาหน่อย มา มาไดโนมา
<laughs> ระวังหกล้มนะลูก
มาหาปลาก่อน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  หาปลาก่อนเร็ว
ไอ้เด้งเด้งเด้ง
เอาอะไรดีนะ
เอาฉีเอาฉีไหม
เอานี่ดีกว่า เอาสีอะใครจะเอาสี หอมแก้มปลาก่อน
ระบายสีให้ปาระบายสีค่ะ
เอามาสีกันเดี๋ยวเอามาสี เอามาสีกันอุ้ย
ระวังหกล้ม
เอามาสีกันเนี่ย
เล่นดีๆลูกนะ อ๋อระบายสีกับป้าเหรอคะ
เดี๋ยวไฟเอียง
เอาผมขึ้นให้หน่อยป่ะ
ไฟเอียงให้ไฟเอียงให้
ปัดไปข้างหลัง
โอ้โห
โอ้โหหมดแล้วเหรอคะโชว์หมดเหรอคะ
ยัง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  ยังยังค่ะยังค่ะอีกหน่อยนึง
เหลืออยู่เหลืออยู่แม่ได้ยินเสียงอยู่
เดี๋ยวไฟเอียงให้ไฟเอียงให้
แม่ได้ยินเสียงอยู่มีอยู่ค่ะ
มีมีมีต่อต่อ ต่อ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 กัน
อันแม่ <laughs> ไม่เอาแล้วเหรอ ไม่เอาแล้วเหรอคะ
กินนมกล่องเก่งมากคนเนี้ย ป้าจะมัดผมหน่อยมัดผมหน่อยผมหน่อยมัดผมหน่อย มัดผม
ให้ป้าป้ามัดผมหน่อย รู้ไหมเขาจะทำอะไร
มัดผมหน่อยมัดผม
จะไปไหน
มันจะหนีปลา
จะไปไหน
มัดผมหน่อยมัดผมหน่อย
ให้ป้ามัดผมหน่อยเรียกคนถึง ไม่เหรอ โอ้โอ้โอ้หัวโขกกันเด้อ <laughs> เห็นน้องปินไหม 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 <laughs> เห็นน้องปินไหม เห็นน้องปินไหม เห็นน้องปินไหม
ปลามัดผมก่อนมัดผมหน่อย
ป้าจัดการเลย จักรจีเลย จักรจีเลยจัดการเลย
เอามัดผมก่อนมัดผมก่อนมัดผมก่อน
ให้ป้ามัดผมหน่อยได้คนเก่งเด้อ โอ้ยจับปูใส่กระด้ง